สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังเริ่มต้นไถนาพุทธภูมิ เป็นการไถนาฆ่าโควิด เพราะอากาศร้อนจัด เดี๋ยวตอนเย็นฝนตก แล้วโควิดก็กำลังโจมตีหนักที่นครศรีธรรมราช เพราะงั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราจะต้อง social distancing และก็สวมหน้ากากหรือสวมแมส แต่ว่าวันนี้ผมต้องไม่สวมแมส เพราะว่าผมอยู่ในท้องนาพุทธภูมิ ผมกำลังจะ isolate แปลว่าโดดเดี่ยวตัวเองออกจากสังคม ลงมาสู่ท้องทุ่งไถนา เพื่อที่จะหว่านถั่วเขียว เป็นพืชหมุนเวียนบำรุงดินด้วย หรืออาจจะเอามาใช้ประโยชน์นะครับ วันนี้ผมก็จะไถนาพุทธภูมิเป็นปฐมในช่วงเดือนหกฝนตก และก็ฆ่าโควิดไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่นากันว่าเราจะไถกันยังไงเป็นยังไงนะครับ เชิญเชิญ ตอนนี้เรากำลังขึ้นไปที่นาพุทธภูมินะครับ อันนี้เป็นท้องนาที่อยู่ เป็นนาเมืองนครนะครับ
ได้ขี่รถเก๋งฟังเพลงลูกกรุง อย่าลืมลูกทุ่งที่ขับรถไถ หน้า พี่ดำคล้ำด้วยเหงื่อใคร
เป็นกำลังใจนะครับที่โซโซ่เพิ่งลงหน้านะครับนี่โควิดมาเอารถไถมาไถหน้า
แต่ หัวใจ ไม่ดำเหมือนคนชาวกรุง
นะครับ
ไอ้หนุ่มรถไถใจคอไม่ ดี ห่วงแต่แฟนพี่ที่ไป เฟืองฟรุง วันเจ้าเพลินเสียลืมป้าลุง กลิ่นน้ำปรุงเสน่ห์เมืองกรุงเลิศลอย ไทยไร จนขานมันหัก อีการ้องทัก พี่ก็ชักเศร้าซอย ห้า ปีกว่าตั้งตารอคอย หรือน้องกลอยไปเป็นเมียน้อยนายห้าง
วนขึ้นวนดูนะ มงคล
ขายยา
ภูมิเป็นถนนสายวัฒนธรรม
ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้งนา
มองไปด้านทิศตะวันออกนี่ก็คือยอดพระธาตุเนี่ยบังต้นมะพร้าวเนี่ย นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นศาลากลาง จุดจากตรงนี้ไปถึงศาลากลางองค์พระธาตุก็ประมาณ
ป้าลุงทางบ้านเฝ้าคอย
พันเมตร
ห่วงหา
นะประมาณพันเมตรเศษๆนะ ทางด้านทิศตะวันตกนี่ก็เป็นเทือกเขานครศรีธรรมราช
นั่งคอยนับวัน
ร้อนไถนาแต่ละครั้งก็มีแขกเยอะ ด้านทิศตะวันตกเนี่ยจะเป็นเทือกเขานครสวยนะครับ เวลาเราปักดำเนี่ยตอนนี้ทำทำเสร็จเนี่ยก็จะปักอันเนี้ยรอบนี้ก็คือเป็นการเขาเรียกว่า ปลูกพืชหมุนเวียนมันยังไม่ถึงฤดูกาลทำนาปี
อ๋อ ยังยังที่ท่านยังไม่ใช่ว่าไถเพื่อที่จะหว่านข้าวนะคะไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่ อันนี้จะปลูกถั่วเขียว
อ๋อ
หว่านถั่วเขียวนะแล้วแล้วก็ไถกลบเลยพอถึงเดือนเก้า เดือนสิบก็จัดการกลบเลยก็ได้นะครับแล้วว่าเราจะเอาถั่วเขียวหรือจะเอาจะเป็นเป็นบำรุงดินก็อยู่ที่เราครับ
ปุ๋ย
ถามว่าดินดีไหมวันนี้ดินดีมากนะครับเพราะฝนตกอยู่สองสามหาและในดินดีมาก
ใช่
นะครับที่ดินดินดินแถวเนี้ยมันจะไม่เหมือนดินในลุ่มน้ำปากพนังเป็นทรายร่วนทรายสวย นะครับ เป็นถนนสายวัฒนธรรมจริงๆ เพราะเราทำนานี่มา เฉพาะเฉพาะแปลงนี้ก็เกือบ เกือบสิบปีแล้วเฉพาะตัวอื่นๆที่บ้านเดิมผมก็ทำมาตลอดนะครับ
แต่แต่ดินสวยมาก
การทำนาเนี่ยมันเป็นการทำนาเพื่อรื้อฟื้นทำให้พื้นที่ต่างๆตอนนั้นที่ว่างเปล่าเนี่ยกลับมาทำนาเพราะการทำนาทางเลือกหรือการทำนาเพื่อ เพื่อจะเป็นอาหารเสริมเป็นรายได้หรือเป็นกิจวัตรเสริมให้กับวิถีชีวิตของแต่ละครอบครัวก็จะมีมากขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าตรงนี้มันดีตรงว่าติดมันติดเมืองและถนนมันเป็นถนนสายวัฒนธรรม ตอนเย็นๆคนวิ่งมากอยู่แล้วเราก็ปลูกพืชให้มีสีเขียวปลูกพืชปลูกข้าวปลูกอาหารที่เป็นเป็นธัญพืชหรือว่าปลูกไม้ดอกนะครับเพื่อให้เกิดมาเสริมความสวยงามให้กับถนน และก็ถนนก็จะมาเสริมการทำนาให้กับเรานะครับแต่ว่านาก็ยังเป็นนานะครับตามวิถีเดิมอ่ะ แล้วก็ดูท้องฟ้าดูนี่
ใช่ฟ้า
นี่โควิดก็ดีอย่างหนึ่งนะมันเขียว สวยมากดูดิ ไอ้สี สองจุดห้า อะไรก็ไม่ค่อยมีโควิดเนี่ยมันทำให้ระบบนิเวศกลับคืนสมดุลก็กลับคืน ท้องฟ้าก็ใสขึ้นทะเลก็สวยขึ้นทุ่งนาก็กลับมาเขียวชอุ่ม
เขียวขจี